สวัสดีครับผมพบกับเต้ช่อง พี ที บี สาม เหมือนเดิมนะครับน้องวันนี้เต้ก็มาอยู่กับโกโกวาบ้างละกันสควิดเกมนะครับน้องๆก็ถือว่า เป็นอันนี้มันเป็น ที ดี นะครับ ก็เดี๋ยวน้องๆหลายคนก็น่าจะชอบกันอยู่แล้วครับ พวกสาย ที ดี อะไรพวกนี้นะ ก็จะมีตัวสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะไรเนี่ยก็ประมาณนี้แหละ ก็เรามาถึงเต้ก็ยังเวลเวลกากๆอยู่นะครับ ก็ไม่มีเวลเห็นนะเวลหนึ่งกับอ่าชนะศูนย์นะครับน้องๆก็นี่อันนั้นเป็น summon นะ แต่ตอนนี้เราจะหาทางเข้าก่อนนะครับ ว่าทางเข้ามันอยู่ตรงไหนนะ ก็คือนี่ครับ ก็คือตรงเพนั่นเองเห็นไหมแต่ตรงทางขวา rank นั่นคือการอัปเกรดนะครับ ก็คือเหมือนเหมือนใส่ rune ของน้องอันเนี้ยเต้ก็ลองลอง ไปดูมาแล้วนะ ก็อันเนี้ยเหมือนจะเหมือนใส่ rune ซะมากกว่านะครับ ส่วนงั้นเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูดีกว่านะ นะครับน้องๆเราก็ต้องมาตรงเพนะครับ เห็นไหม กดด่านแรกเลยยืนยันลุย สควิกเกม ก็คือ อ่าในภาษาไทยอะน้องๆ คือปลาหมึก <laughs> มันมันบอกแบบนี้นะ คือปลาหมึกนะครับ squid คือปลาหมึกใช่ไหมฮะ แต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ อ่าเริ่มครับน้องๆ ก็ตอนนี้เต้ก็จะมีสามอ่ามีเดี๋ยวถ้ากดเริ่มเกมเต้จะมีตังสี่ร้อยนะเท่ากับเต้วางตัวเขียวได้สามกับตัวแดงได้สองนะครับ ประมาณนี้นะ นะครับน้องๆเราก็มาเริ่มกันเลยเลยดีกว่านะ ก็มาตั้งไว้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังงงงวยก่อน แล้วมันก็จะมีข้ามด้วยนะน้องๆข้ามเลยตอนนี้เราก็ได้อยู่แค่สองตัวนะครับ นี่วางไว้เต้วางไว้นะ บ้าบ เหมือนจำกัดเหมือนกัน อ่าเต้เคยเล่นเกม Stickman ที ดี นะ ตอนนี้ Stickman ก็มี Squid เหมือนกันนะ แต่ว่าไม่รู้เขาเอามาจากไหนนะครับ ก็เมื่อวานก็ลองเข้าไปดูนะ แต่มัน ไม่รู้ว่าพอเต้รู้สึกว่ามันมันไปไหนต่อยากแล้วอ่ะ คือด่านมันด่านมันไปด่านไหนไม่ได้อ่ะ คือเต้เล่นด่านซ้ำๆเต้ก็เลยเออลองเปลี่ยนเกมดูครับ อ่าสอง Stickman มัน คือเต้ไปได้หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าคือมันจะได้ของที่อัพเวลห้าเขาไม่ใช่ดิ อัพเวลสิบอะพอเวลสิบมันก็อัพอัพเกรดขึ้นไปได้ แต่พอเราจะไป map สอง map สองมันไม่ drop อันแรกไงน้องๆ มันก็มีการ drop อันแรกแต่มัน drop น้อยไงไอ้ map หนึ่ง map สองอะไรประมาณนี้ map ย่อยอะมันก็เลยทำให้แบบน่าเบื่อครับ เล่นอยู่แต่หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าอย่างนั้นก็เลยหาเกมใหม่ดีกว่านะฮะ ก็ลองดูครับน้องนี่ ป้าบ ไอตัวเขียวน่าจะเป็นแบบแนวปืนกลน้องๆ แต่ไม่ไม่ได้ตีกระจายนะเออแต่ว่ายิงรัวๆมากกว่าประมาณนี้ไหม ส่วนไอตัวแดงนี่ก็ damage แรงนะครับ แต่เหมือนเหมือนมีหน่วงอ่ะ อ่าเหมือน delay ในการยิงด้วยประมาณนี้ แต่ยิง damage แรงกว่าสีเขียวเยอะครับ แต่ไอสีเขียวเป็นปืนกลเนาะมันก็น่าจะดูแรงกว่าแม้ต่อให้มันเบากว่าก็จริงประมาณนี้ อันนี้เดี๋ยวเต้โอ้โหอัพไปเลย คือเกมเนี้ยน้องๆ อ่าอัพอะดีครับ มันมีอยู่เกมนึงอะมันจะเป็นคล้ายๆ Stickman อย่างเงี้ยแต่เป็นตัวเล็กๆนะ เป็นสีอะไรประมาณนี้นะ คืออันนั้นอะถ้ายิ่งเยอะยิ่งดีครับ แต่ถ้าอันเนี้ยคืออัปเกรด อัปเกรดตัว ได้ได้เวลเยอะหน่อยเออมันจะยิ่งดีกว่า ประมาณนี้ แล้วแต่แล้วแต่ถนัดแต่ละคนละกันเต้รู้สึกว่าพอเต้เล่นหลังๆแล้วว่าเต้อัพตัวแรก อัพ อัพให้มันมีเขาเรียกว่าอะไร อัพให้มันเวลสองเวลสามเวลสี่เวลห้าประมาณนี้ถ้าเวลตันเออมันก็ยังช่วยได้เยอะเลยนะ เออประมาณนี้แต่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้ก็ลงแบบเยอะนิดนึงครับน้องๆแรกๆเนาะถ้าเล่นไม่เป็นเล่นลองดูดีกว่า ที ดี อ่ะเต้ว่ามันมันไม่ตายตัวมันอยู่ที่จังหวะใครมากกว่าตัวละครอัปเกรดอะไรหลายๆอย่างหลายปัจจัยนะครับประมาณนี้ ก็เดี๋ยวน้องๆก็ลองดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงคือเอาจริงแล้วอ่ะเนี่ยอันเนี้ยมันก็ไม่เท่าไหร่ละไอ้แมปแรกๆแต่ว่าเราขายทิ้งแล้วก็ไปวางให้ละกันบอสก็จะดูโหดหน่อยบอสเลื่อนหมื่นหนึ่งมั้งถ้าเต้จะไม่ผิดอ่ะบอสเลื่อนหมื่นหนึ่งครับแล้วก็ โอ้โห คือแบบยิงกระจายเลยนะ แล้วมันเดินแต่ยังดีที่มันไม่ได้เดินไวมากเท่าไหร่ครับก็เรายังพอแบบโอ้โหเดี๋ยวดูดิได้ยิงกันหัวสั่นเลยครับ อ่ะเดี๋ยวดู งั้นไปดูตรงบอสเลยดีกว่านะ อันเนี้ยเหมือนจะใกล้ด่านสุดท้ายแล้วน้องเว็บยี่สิบละ เดี๋ยวดูบอสนะ บอสจ๋า เลือดหมื่นหนึ่งครับน้องมาละ ไอตัวใหญ่สุด อยู่ไหนวะ มาดู <laughs> มาดูก่อน ไอตัวแดงอะ damage อะถือว่ารุนแรงแต่ว่าคือหน่วงหน่อยนิดนึงแต่ว่ายิงเดี่ยวๆอะโอเคครับน้องดู ดูเขียวดิเห็นป่ะพอไอ้เขียวยิงนะปุ๊บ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 เป็นปืนกลไงน้องๆรถแบบคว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 บเลยเห็นป่ะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวดู ยิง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  โอ้โห นี่แหละบอสเอ้ยยังไม่บอสน้องๆไอตัวเหลืองนี่ยังไม่ใช่บอสเดี๋ยวก่อน ถ้าบอสแล้วเลือดมันจะลงเยอะกว่านี้นะประมาณนี้อันนี้อันนี้ยังไม่ใช่บอสครับ แต่ก็เอาเรื่องนะเห็นปะ โอ้โหไอตัวเหลืองนี่เอาเรื่องเว้ย ปรับปรับ โอ้โห เอาเรื่องน้องๆ มาแล้ว นู่นนู่นไอตัวดำอ่ะเป็นตัวบอสนะครับน้อง เดี๋ยวดูนะครับ อัพไหนได้บ้างวะ อัพไปก่อน อย่างน้อยมันช่วยก่อน โอ้ยไอบอสแม่งจะมาแล้วอะใกล้ละ ใกล้ละ ปัง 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 โอ้โห มาแล้วนี่น้องๆดูเลือด เลือดหมื่นหนึ่งครับ โหแม่งเดินไปครึ่งหนึ่งแล้ว จะทันไหมเนี่ย ยังไม่เลือด เลือดยังไม่ถึงครึ่งเลยอะ แปดพันละ แต่ตัวทองเราก็หลายตัวอยู่นะ เออ มีตัวทองแดงอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ โอ้โห ยังไร คือเนี่ย ถ้าเราเล่นน้องๆต่อด่าน สมมุติว่าจบหนึ่งด่านอะ เราก็ ไอ้พวกเนี้ยมันจะ อี เอ็กซ์ พี มันจะเพิ่มด้วยนะ มันเลเวลมันอัพด้วยนะ ไอ้ตัว Squid Man เนี่ย ไอ้ Squid Game เนี่ย ไอ้พวกสามเหลี่ยมวงกลมอะไรพวกเนี้ยก็ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มนะครับ แล้วก็เลเวลเพิ่มด้วยนะ ก็คงจะดีขึ้น แต่ต้องขายละ ต้องขายมาช่วยละ ปังปังปังอ่ะ น่าจะ น่าจะ complete อ่ะน้องๆเหลือพันหน่อยๆเอง เห็นปะ สบาย แต่ถามว่าถ้าเราได้ตัวดีกว่านี้อ่ะเนาะ เราก็คงแบบ ใช่ปะ ง่ายกว่านี้ แต่ว่ามันจำกัดด้วยนะ เออ มันจำกัดในการตั้งด้วยนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวได้เอาไอ้ตัวนี้มาก่อน ขายทิ้งเลย <laughs> อัพไป อัพ อืม อ่ะ โอเค ผ่านแล้วหนึ่งด่านนะน้องๆ ก็จะประมาณทรงนี้เลย แล้วเดี๋ยวเต้พาไปดูสุ่มตัวละครกันดีกว่า นะครับ อันนี้ก็มาสุ่มตัวละครดูนะน้องๆ มา summon summon ก็เราก็จะกดเป็นกล่องนะครับ นี่ซื้อกล่องกล่องละร้อยน้องๆ ก็จะมีตามนี้เลยตัวทองตัวอะไรนั่นก็อยู่ในกล่องนี้แหละ แต่อันอื่นเต้ยังไม่รู้นะ map อื่นด่านอื่นอาจจะตัวดีขึ้นหรือเปล่า อันนี้เต้ยังไม่มั่นใจนะ อันนี้ก็ลอง sample ดูก่อนครับ ครับลองเปิดดู สามตัวได้อะไรบ้าง เขียวอีกแล้ว โอ้โห ก็อะไรอีก โอ้โห มันคือมันมีตั้งหลายตัวเว้ย เอาตัวอย่างอื่นบ้างก็ได้ปะใช่ไหม อ่า มีสีเหลืองเพิ่มมานะครับน้องๆ อ่ะเดี๋ยวเต้ลองเปิดทีเดียวดูนะ นี่เลยครับน้องๆ เดี๋ยวเราเปิดทีเดียวเลยได้ตัวอะไรบ้างนะครับ อันนี้ยัง เบบี้ที่เปิดไอตัวเขียวมาได้อยู่นะ เนี่ยเลเวลเห็นป่ะ มันมีเลเวลข้างล่างเต้เป็นเลเวลหกแล้วอีกอันเป็นเลเวลสามเห็นป่ะ อ่ะเปิด เปิดทีเดียวเลยนะครับ อ้าบ โอ้โห ทีเด็ดเลยนะ เนี่ยครับน้องๆก็หลักๆก็จะประมาณทรงนี้แหละครับ เออแต่ก็ได้อะไรนะ อีตัวแดงเพื่อนมานะ เมด เมดอะไรอะเป็นแบบหุ่นยนต์ประมาณนี้ ก็โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวไม่แน่ช่วงเย็นเต้อาจจะเล่นเกมนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเต้จะว่างป่ะนะครับ ช่วงนี้เนี่ยเต้ก็เปิดมาเห็นไหม เปิดทีเดียวเลย ก็เฮ้ย ได้สามเหลี่ยมที่มันมีดาวด้วยนะ เห็นปะ อ่ะเดี๋ยวดูกันละกันครับ เดี๋ยวเต้มาลองดูอีกทีละกัน อันนี้ก็เพิ่งเข้ามาเล่นนะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนแล้วครับน้องๆ สวัสดีครับ